กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนเรียกร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบการทำหน้าที่นะครับ พร้อมขอให้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าครับ กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนหรือกวป.ยื่นหนังสือผ่านนายรักษเกชาแฉฉาย รองเลขาธิการและโฆษกสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ถึงนางผานิชนิติทัณฑ์ประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อให้พิจารณาและสอบสวนข้อเท็จจริง การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ของกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งทั้ง 6 ประกอบด้วยนายวิชามหาคุณ นายใจเด็ดพรชัยยา นายประสาทพงศ์ศิวาภัย นายภักดีโพธิสิริ นายวิชัยวิวิทย์เสวี และนายปานเทพกล้านรงค์รานประธานปปช.นายสอนรักมาลัยทองแกนนำกวป.ระบุว่าการที่กรรมการปปช.ไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ ย่อมไม่มีอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งหากเป็นจริงเช่นนั้นขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย รวมทั้งการยื่นถอดถอนกรรมการปปช.ทั้ง 6 คนด้วย และยังขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของกรรมการปปช.ดังกล่าวต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใสภายใน 7 วัน เพื่อพิสูจน์ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ไม่ได้เอ็นเอียงหรือเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล ตามที่สังคมเคลือบแคลงสงสัย โดยยืนยันว่าในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีมีสิทธิและหน้าที่ตรวจสอบการทำงานขององค์กรอิสระทั้งปวงครับ
ท่านทั้ง6ท่านเนี่ยท่านยอมรับว่าท่านไม่รับการโปรดเกล้า
ครับ
แต่ท่านมีกฎหมายรองรับท่าน
ครับครับ
นะผมก็เลยให้
สงสัยข้อกฎหมาย
ประชาชนเนี่ยเคลือบแคลงใจไปตรวจสอบผู้อื่นแต่ตัวเองได้ตรวจสอบหรือไม่
ครับ
ก็ขอให้ปปช.เนี่ยได้แสดงความบริสุทธิ์ใจออกมานะฮะ
ครับ
แต่เขาก็อ้างว่าได้ยื่นให้ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วทางบัญชีทรัพย์สินจึงต้องมาหาท่านไง <laughs> มันเป็นแบบนี้
<laughs> ผมยังงงว่าบัญชีทรัพย์สินอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเช็คให้
ที่มาแต่ทีนี้ในหนังสือเนี่ยก็บอกว่า
ครับครับ
ให้ท่านเนี่ยถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยภายใน7วันนะ
ครับ
ภายใน7วันถ้าได้ยื่นแล้วขอให้นำเสนอต่อสาธารณชนด้วยต
ดูอีกทีหนึ่ง
้องเช็คให้ฮะภายใน 7วันท่านต้องตอบนะ
ครับครับจะได้ประสานกันประสาน
อันนี้ท่านต้องตอบ
ครับ
ถ้าไม่ตอบเนี่ยเดี๋ยวประชาชนจะมองว่าท่านเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้ทางปปช.
ครับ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 
อีกนะเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
เดี๋ยวเช็คกันเดี๋ยวเช็คกันได้ได้ได้
นะก็จึงฝากเรื่องนี้นะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เพราะว่าเราจะได้รู้ที่ไปที่มาว่าปปช.เนี่ยในที่สุดเนี่ยโกหกหรือไม่
พร้อมกันนี้กวป.ยังขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินชี้แจงกรณีที่นายกิติพงศ์กมลธรรมวงศ์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งได้ตรวจสอบคำร้องและมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่นั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ โดยกวป.เห็นว่าการกระทำดังกล่าวอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ